สวัสดีครับทุกคน วันนี้มากับโต้งไชโยฮะ โช้คนะฮะ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย standard คู่ตัวนะฮะวันนี้จะมา เซ็ตโช้ค ซี อาร์ เอฟ แอล สามร้อยนะฮะ น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับผมฮะ ทำโช้คคายาบ้าโชวะมาเยอะแล้วเดี๋ยวเจอ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะว่าวิธีการทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน เริ่มถอดแล้วเดี๋ยวจะถอดกลไกไส้ในให้ดูนะ rebound function มันเป็นไงฮะ โอเคนะครับ เออเดี๋ยวดูนะครับว่า standard มันเป็นยังไงครับทุกคนอ่ะเอ็มน้องเอ็มกดหน่อย อ่ากดยึกยึกยึกนะฮะมันมันทำให้ถีบนะฮะ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าดีดเลยฮะ ถ้าเป็นนักแข่งโมโตคอร์สจะใช้ไม่ได้นะฮะถ้าดีดอย่างนี้
หากระโดดอย่างนี้เลยนะ
เออถ้าขี่ไวๆด้วยความเร็วสูงมือถึงๆนะ ผมมันมันตีลังกากันหมดแล้ว รถมันจะโยนคนออกจาก เบาะนะฮะให้หนีบรถยังไงก็หนีบยาก กดอีกทีนะครับน้องเอ็มกดว่ามันดีดยังไงนะ เนี่ยนี่ก่อนถอดนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ หลังจากเซ็ตแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เราดำเนินการอ่าถอดมาแล้วนะครับ โช้คนี่ <laughs> เป็นสปริงข้างบนคล้ายๆรถสูตรนะฮะแต่ปรับ rebound ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะว่าจะทำให้หนืดแล้วก็ นุ่มได้กว่านี้ไหมฮะเดี๋ยวจะทำให้เหมือนใกล้เคียงรถสูตรมากที่สุดนะครับทุกคน ของ ซี อาร์ เอฟ แอล สามร้อยฮะมีแก๊สนะฮะ มีแก๊สอยู่ข้างในห้ามเปิด จะมีเคล็ดลับนะฮะ วิธีการทำแบบง่ายๆบ้านๆเนี่ยฮะแต่ทำได้จริงฮะ ต้นทุนต่ำครับทุกคน ก็หลังจากที่เราถอดเจ้าโช้คมานะฮะแล้วก็ เอาประแจเบอร์ยี่สิบสองขันนี้แล้วก็ขันนี้ออกมานะฮะ ก็หรือสปริงเก็บตำแหน่งให้ถูกต้องฮะ แล้วเราจะเปิด อ่าจุดนี้ออกมานะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นทอดๆนะฮะ แต่จะไม่ถ่ายให้ละเอียดยิบนะฮะคงจะจินตนาการกันเองได้นะครับทุกคน เอาตัวนี้ตีออกมานะฮะ ไขควงแบนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะเลือกให้ดูอีกที คลิปล็อกก็หลุดออกมาแล้วนะครับทุกคนเอาแท่นอัดอัดนะฮะเพราะว่าตึงนะฮะไม่เหมือนรถสูตรนะฮะ เอาแท่นอัดอัดลงแล้วก็ถอดคลิปนะครับผม แล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะมีก๊าซอยู่ข้างใน นะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพก่อนนะฮะเดี๋ยวผมต้องทำงานต่อนะครับมือไม่พอ เอาคลิปล็อกออกนะฮะแล้วก็กระแทก ดึงออกมาฮะจะเห็น rebound มีแหนบฮะมีชิมฮะ แผ่นชิมฮะ เออเห็นไหม ไอ้น็อตก็หลวมมาด้วยนะฮะนี่นี่ standard คู่ตัวนะผมยังไม่ได้ขันฮะน็อตจับมาไม่แน่นนะเห็นไหมท่านผู้ชมครับทุกคนครับเห็นไหม นี่คือเดิมๆฮะ standard ถ้าน็อตหลวมนี้มันจะทำให้ดิ้นได้ฮะมันจะไม่มีความหนืดขนาดนั้นเลยฮะนี่นี่นี่ standard นะครับผมยังไม่ได้ขันน็อตอะไรนะฮะ ก็คือ ไป ไม่น่าทำอย่างนี้ได้นะฮะไม่น่าเป็นอย่างนี้มันจะทำให้เพี้ยนฮะ แหนบเปิดอย่างนี้นะฮะมันจะทำให้รถ ไม่มีความ ซับหรือนุ่มหนืดนะฮะเอาง่ายๆภาษาไทยฮะ นี่ฮะสาเหตุที่รถดีดนะฮะนี่เรารถยังใหม่แกะกล่องอยู่เลยฮะ เดี๋ยวทำโชว์กันต่อนะฮะน็อตหลวมฮะน็อตหลุดมา นี่รถใหม่แกะกล่อง เดี๋ยวเราจะมาวัดน้ำมันโชว์นะฮะว่ากี่ซีซีนะฮะ น้องเอ็มลองเทเลยครับ โช้คตัวนี้ไม่เคยรั่วนะฮะเพราะว่าเป็นรถใหม่แกะกล่องนะฮะเพิ่งจะเอามาขับขี่แล้วก็
นี่ได้ปะ
อ่ามันมีปัญหาเรื่องโช้ค
ใส่เศษนี่ได้ปะ
อ่าใส่เสร็จเลยครับวัดวัดว่าเท่าไหร่ น้ำมันก็ยังใสอยู่ในท่านที่ทุกคนเห็นนะฮะ โดยประมาณนะทุกคนเห็นป่ะฮะ ตัวนี้จะเป็นสองร้อยนะน่าจะเป็นที่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะโดยประมาณนะ เอาโดยประมาณไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ หนืดขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะทุกคน เราก็ ถอดมาก็จะเห็นแบบนี้นะแล้วก็ถอดน็อตนะฮะแล้วก็ปัญหาของรถคันนี้คือเจ้าของต้องการให้ ช่วง ตอนคืนนะฮะคืนตัวให้หนืดนะฮะโดยเราจะเพิ่มแหนบเข้าไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นของพวก ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะเป็นรถสูตรนะฮะที่ใช้ในการแข่งขันนะฮะจะเป็น spare ตัว spare อะไหล่ที่อยู่ที่ในร้านของผมอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมา ใส่ ถ้าต้องการให้ช่วงคืนตัวนะฮะตัว ตัว rebound นะฮะ ก็คือตัวนี้เราต้องเสริมแหนบตัวบนฮะ ตัวล่างสุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ทุกคนดูให้เข้าใจทีนะฮะเนี่ยคู่ตัวจะมีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดมาดูว่ามันจะมีกี่แผ่นนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมชี้ดูตัวบนนี่นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตัวซับนะฮะ ตัวซับเขาโอเคแล้ว แต่ตอนคืนตัวคือ rebound นะฮะตอนนี้ ตอนคืนตอนโช้คคืนตัวนะมันจะดีดไปหน่อย เดี๋ยวจะทำถ่ายให้ดูนะครับว่า มันของเขามีกี่แผ่นแต่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกสามแผ่นนะฮะ แผ่นชิมฮะชิมทำหน้าที่เหมือนแหนบรถกระบะเลยครับผมทุกคน ทุกคนนะครับก่อนจะถอดนะครับเพราะว่าน็อตจับโช้คทุกตัวนะไม่ใช่เป็นโชวะคายาวะก็จะย้ำตัวนี้มาให้บานการหลุดนะฮะแต่เราก็ได้การเจียนะฮะ จะทำการเจียแล้วฮะเราก็จะออกให้ดูนะออกง่ายๆครับทุกคน นี่นะฮะอัดไว้นะฮะ นี่ก็ยังตึงอยู่นะฮะ แต่ขนาดเราเจียแล้วนะครับ มีบล็อกไฟฟ้าไอ้บล็อกลมก็เอาบล็อกลมไฟฟ้าดีกว่า <laughs> ไวดีครับ อ้าว แถบหลังหลุด ถอดออกมาแล้วนะครับนี่แหวนก็จะเป็นตัวบนฮะแล้วก็จะมีหัวตัวเมียฮะมีแหนบนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามีสิบห้าตัวนะฮะ ผมจะเรียงระดับไปนะฮะสิบห้าตัวแต่เราก็จะเพิ่มตัวนี้ไปอีกสามแผ่นนะฮะ เป็นของ Honda ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฮะของรถสูตรนะฮะเพื่อในความ rebound ตอนคืนตัวนะฮะจะได้หนืดฮะเพราะเจ้าของต้องการ ช่วง rebound คืนนะฮะคืนตัวฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเป็น สักเบอร์ห้านะฮะเพื่อความนุ่มนวล นะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการใส่ให้ดูอีกทีนะครับ ลืมบอกไปฮะในกรณีที่เราไม่ใช่ร้านซ่อมหรือที่มีอะไหล่ชิมหรือแหนบวาล์วแหนบวาล์วของโช้คนะฮะ ถ้าเราไม่มีอะไหล่ตัวนี้นะฮะ วิธีการแก้ไขเฉพาะหน้านะฮะที่ว่าสมมุติว่าช่างคนไหนทำเองหรือว่านักแข่งหรือนักบิดคนไหนพอทำเองได้นะฮะ แหนบมันจะมีนะฮะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนะฮะมันจะมีทั้งหมดห้าตัวนี้ฮะ นะเห็นไหมสองสองถึงหกนะฮะมันจะเป็นเบอร์เดียวกันหมดนะฮะทุกคน เราจะเอามาขั้นกลางเบอร์สิบสองนะครับ เราจะเบอร์สองสามสี่ห้าหก เอามาขั้นระหว่างที่สิบเอ็ดกับสิบสองฮะแล้วใส่เข้าไปนะฮะถ้าเราในกรณีที่เราไม่มี ชิมแหนบนะฮะ ถ้าเราไม่มีอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเอาเบอร์สองถึงเบอร์หกฮะมาขั้นกลางระหว่างสิบเอ็ดกับสิบสองฮะ แล้วใส่เข้าไปนะฮะนอกนั้นเรียงตำแหน่งเดิมฮะนั่นก็จะพอให้ทำให้ ให้ให้ rebound นั้นคืนตัวได้ช้านะฮะ เป็นวิธีแก้ไขฮะทำเองนะฮะ งบประมาณไม่น่าจะเกินร้อย ครับหนึ่งร้อยบาทถ้าเราทำเองฮะถ้าเราทำเอง แต่ถ้าเราจ้างช่างก็จะแพงนั่งแต่ถ้าเราทำเองน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่าเบนซินล้างนะค่ากระดาษเช็ดมือ น้ำมันโช้คก็ใช้ของเก่าก็ได้นะฮะ เผื่อท่านใดจะไปแก้ไขอันนี้นะฮะ เราก็จะทำการประกอบ แหนบแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวล่างไปนะฮะที่เราถอดมาตัวล่างเขาลูกค้า เขาโอเคแล้วฮะแล้วก็ใส่เข้าไป ตามเดิมฮะ เวลาใส่ก็อย่าให้ อ่า ชิมผิดตำแหน่งนะฮะต้องถอด มาก็ต้องดูให้ดี ห้ามให้ผิดตำแหน่งนะครับทุกคน ใส่เข้าไป แล้วก็ของเดิมจะเป็นนี่ฮะผมจะกลับมาตอนนี้จะเป็นที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะของ ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามแผ่นนะฮะ ในกรณีที่ไม่มีผมก็อธิบายไปแล้วนะฮะให้เอาเบอร์หกห้าสี่สามสองมา ใส่อ่า ระหว่างสิบเอ็ดกับสิบสองใส่ไปแทนนะฮะนอกนั้นก็เป็นใส่ตามเดิมนะฮะผมเข้าใจนะฮะแต่ถ้าเรามีแหนบนะเราก็ใส่ตัวนี้ไปของ ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะใส่เข้าไปนะฮะ แล้วเราก็เรียงตำแหน่งเดิมนะฮะ สิบหก อ่า แหวนตัวนี้นะครับสำคัญมันทำให้แหนบอ่อนหรือไม่อ่อนจะกระด้างไม่กระด้างนะฮะ มันจะทำให้สูง ถอดมายังไงก็ mark ไว้แล้วก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับทุกคนจะได้ไม่มีปัญหา เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ นะฮะเราก็ใส่ตำแหน่งให้ถูกต้องครับตามที่เราถอดออกมานะฮะแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับทุกคน ต้องใช้เหล็กขัดตัวนี้ด้วยนะฮะ เอาให้แน่นนะฮะแน่น แต่ไม่ต้องเต็มที่นะฮะแต่ของเดิมมารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ถ้าหลวมได้ อันนี้ตึงแค่ตึงมือสุดๆก็พอนะฮะ อ้าวทุกคนลืมใส่ตรงนี้ <laughs> ใส่ใส่ตรงนี้ได้ครับ รอดได้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เบอร์สิบเจ็ดนะฮะเอาให้แน่นนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับถึงบล็อก ระวังจะรูดเอานะครับ เอาจนเรามั่นใจว่าแน่นก็พอนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็เราจะมาทำการใส่น้ำมันใส่สปริงกันนะครับทุกคน น้ำมันจากที่เราเอาออกอะฮะร้อยห้าสิบซีซีนี่ก็จะเป็นร้อยห้าสิบซีซีนะฮะ แต่เราจะเกินไปเล็กน้อยฮะ สาเหตุที่เราเติมเกินไปเล็กน้อยเนี่ยเวลาเรากดอ่ะมันจะมี น้ำมันที่เล็ดลอดออกมานะฮะ ก็คือเราจะไล่อากาศไม่ไม่ไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างในเลยฮะไม่ให้เกิดแก๊สภายหลัง เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนครับเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมบอกนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ ก่อนใส่เข้าไปก็เราต้องชโลมน้ำมันเล็กน้อยนะฮะ น้ำมันโช๊คนะฮะไม่ต้องเอาน้ำมันเครื่องหรือจาระบีไม่ต้องเอาจาระบีเข้าไปนะฮะ เพราะจาระบีนะฮะทำให้ตัวให้เป็นตัวหนืดได้ฮะ ก็เราใช้น้ำมันโช๊คนี่แหละครับชโลม ความสะอาดนะครับทุกคนสำคัญ อย่าใช้ผ้าคีริ้วนะฮะให้ใช้กระดาษทิชชู่ฮะทุกครั้งนะฮะ นี่ฮะ อ่าจะมีน้ำมันออกมานะฮะทุกคนเห็นเห็นน้ำมันไหมฮะ นะฮะ เรา ต้องไม่ให้มีอากาศเลยนะครับทุกคน เราเติมไปช่วยเลยก็ได้ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเวลาเราปิดตัวนี้มานะฮะมันจะ น้ำมันมันจะอ่าปิ้นออกมาอีกฮะเป็นการไล่อากาศนะฮะเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะน้ำมันจะพุ่งออกมา นี่ฮะ เห็นไหมฮะน้ำมันก็จะออกรูนี่นะฮะ เป็นการนี่ฮะแล้วก็ออกข้างบนนะฮะ เป็นการไล่อากาศออกนะฮะ คงเห็นแล้วนะฮะว่าอากาศพุ่งมาน้ำมันแล้วก็จะจะเหลือแต่น้ำมันนะฮะเดี๋ยวจะเราจะกดแล้วใส่คลิปล็อกนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันไปอย่างเมื่อกี้ฮะไล่อากาศนะฮะเราก็ใช้แท่นอัดอัดเข้าไปฮะให้เห็นร่องคลิปล็อกฮะเราก็ใส่คลิปล็อกนะครับทุกคน กดคลิปล็อกให้ดังแปะนะฮะนะฮะดูนะคลิปล็อกให้มั่นใจนะฮะ ใส่เสร็จแล้วโอเคครับ นี่ฮะสะอาดเรียบร้อย ใส่คลิปล็อกไปนะฮะแล้วทำความสะอาดให้ดีฮะสปริงนะฮะที่เราถอดออกก็ใส่เข้าไปฮะสะอาดนะฮะแล้วเราก็ใส่เบ้าตัวนี้เข้าไปนะฮะ ขออนุญาตใช้ด้ามนะฮะด้ามไม้พยุง ที่ผมไม่ใช้ปอกก็คือ มันจะเป็นรอย ถ้าปอกเหล็กแล้วใช้ค้อนตีฮะเราใช้ไม้ตีฮะ นะฮะมันจะไม่มีรอยฮะ นะฮะยางกันฝุ่นนะครับทุกคน
เพราะราคายางมันจะไม่ได้ราคานี้ เราแค่เท่าไหร่
โอ้โทษที มีสปริงนะฮะ
แต่ที่เอากีบได้ประมาณ เข้าไปยางกัน ไม่ได้ไม่ได้
ใส่น็อตเข้าไปตามเดิมนะครับ กดให้ดูนะครับจากที่ก่อนที่เราทำนะกดไปแล้วมันจะคลายตัวไวมากนะฮะ แต่ถ้าเป็นของรถสูตรเนี่ย การคืนตัวจะจะค่อยๆช้าดูนะฮะ นี่ฮะ นี่อารมณ์เดียวกับรถสูตรนะฮะ จากปกติที่เรากดไปจะกดได้ช้าได้หนืดฮะแต่ตอนเราปล่อยเนี่ยจะคืนตัวได้ไวฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ช่วงยก เท่าเดิมฮะแต่ช่วงคืนตัวเห็นไหมครับทุกคน จะหนืดแล้วนะครับหนืดขึ้นกว่าเก่าแล้วครับอ่าเดี๋ยวเอ็มใส่ช่วงบน เดี๋ยวได้ปะ ยกร้อนนะ ค่อยๆวางร้อยหลังได้ยัง เอาวางได้เลยวางได้เลย เอ็มตรงนี้ก่อน อ่า เอ็มถอดออกมา เอายกโช้คก่อนครับ ยกโช้คโช้ค มันต้องแยกทางโน้น ดันมาเลย โอเค
ลงไปลงหน่อย ลงลง ลงลง ลงหน่อย
โอเค เดี๋ยวเพิ่งเอ็มเอ็มเพิ่งเอ็ม เบอร์สิบสี่หน่อย เบอร์สิบสี่ล็อกเดี๋ยวจะยิงบล็อก
ตัวล่างตัวบนครับ
ตัวบน
มาเลย
โอเคตัวล่างหูโชคตัวล่าง
ครับผม
โอเค ยกหน่อย
หน่อย
อ่า
ย้อนมาย้อนมา
เอา เอาเลย
ย้อนนิด
โอเคปล่อยเลยเบล สิบเจ็ดตัวหน้า
เออ
กระเดื่องนะกระเดื่องตัวหน้านะอ่าเลย เดี๋ยวด้านที่พี่จับไว้ ตัวหลัง หนึ่งสองสามสี่แน่น
หนึ่ง สอง
อยู่กันมาพี่ตรง
ยังครับเดี๋ยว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 จะเซ็ตโชว์ให้ดูเลยว่าเป็นไงเอาเก้าอี้ออก
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เป็นไงครับดีกว่าเก่านะฮะเอาเอาเอาให้คนเก่าก่อน ก่อนทำ ก่อนทำเป็นยังไงแล้วหลังทำเป็นไงเดี๋ยวให้เขากดเลยฮะเจ้าของรถ เป็นไงครับ
ดีครับดี
อาการอาการเดียวกับรถสูตรแล้วนะครับทุกคน หนืดแล้วนะครับทุกคน
โอ้เมื่อเช้าดูไม่ได้เลย
เมื่อเช้าเป็นไงครับดีดครับ นี่หนืดแล้วครับทุกคน ทุกคนก็ทำกันเองได้นะครับจากวิธีการที่ผม ถอดทำให้ดูนะครับต้นทุนต่ำนะฮะถ้าทำกันเองได้นะครับ ก็ผมก็มั่นใจนะจากที่ประสบการณ์ที่ผมแข่งรถแล้วเป็นนักแข่งเองแล้วก็ถามว่าโดดเนิน ผมเคยโดดเนินสูงมาแค่ไหนก็ลองติดตามดูว่าโต้งไชโยโดดยังไงฮะรถ นะกดให้ดูอีกรอบนะครับ นี่น้ำหนักผมน้อยนะครับ แต่ครับนี้ก็เนินก็เก่าแล้ว นะฮะ นุ่มนะครับนุ่มนะครับซับดีแล้วก็ซอฟต์หนืด พูดตรงๆครับต้นทุน ไม่ถึงร้อยครับถ้าทำเองนี่ผมทำเองนะครับคนอื่นทำยังไงไม่รู้นะตอนนี้ทำกันเองครับ โอเคครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับโต้งไชโย นะครับอันนี้เป็นรถ standard นะครับที่จะกำลังรอจะทำอีกคัน ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะฮะอ่า standard ฮะ นี่นะฮะดูนะฮะ นี่คือเดิมๆ standard ฮะแต่ดูที่ทำที่คันเสร็จเมื่อกี้นะฮะดูนะฮะ นะฮะคนกดคนเดียวกันนะฮะ เห็นไหมฮะเรากดยกยกยกให้มันยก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 อย่างคันนี้ อ๋อมันจะหนืดฮะกดกดเอาขาตั้งขึ้นได้ปะ อ่าอ่าละละฮะอ่า เห็นไหมครับ อ่าฮะแล้วแล้วเรากดคันนี้ฮะนั่นหนืดแล้วหนืดขึ้นก็เก่าแล้วนะฮะ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยวลองคันนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันมันมันคนละอย่างกันเลยฮะ มันมันย้วยครับไอ้อันนู้นยังมีความหนืดฮะกดให้ดูอีกทีครับทุกคน อ่าแล้วเราไปกดคันที่ทำทำแล้วนะครับ แตกต่างเลย เอานะฮะเอาหนักๆเหมือนกันฮะ นะฮะ นะฮะมันจะหนืดนะฮะนุ่มและหนืดกว่านะครับ โอเคครับทุกคนฝากติดตามนะฮะผลงานของโต้งไชโยฮะ ใครจะทำเองก็ทำได้นะโชคฮะ บอกมันหมดทุกขั้นตอนแล้วนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงบอกขนาดนี้ ฝากกดตามกดติดตามตัวกดถูกใจด้วยนะครับฝากเลยครับ <laughs> ไปครับไป